มรดกที่แท้จริงที่เรามอบให้ลูกคืออะไร หลายๆคนอาจสิคิดว่ามันคือแก้วแหวนเงินทอง มันคือบ้านรถที่ดินแม่นบ่ค่ะ ก็เลยได้ยอมลำบากยอมไปทำงานที่ไกลๆเพื่อหาเงินหาทองเก็บหอมรอมริบลำบากตากตำก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อหวังว่าสิได้เงินหลายๆลูกของเฮาสิได้สบายโดยที่บ่มีเวลาอยู่นำลูกบ่ได้ออยเขาเวลาเขาหกล้มบ่มีเวลาได้สอนเขาเวลาเขาทำตัวบ่น่ารักเวลาเขาเฮ็ดผิดนะคะ แต่ก็หวังว่าลูกของเฮาคือสิเข้าใจเชื่อบ่ค่ะว่า ลูกบ่เข้าใจค่ะ เขาฮู้แต่ว่าแม่ไม่มีเวลาแม่บ่ฮักเขาแม่ถิ่มเขาแล้วเขาก็บ่เข้าใจเขาว่าแม่ต้องรับผิดชอบอีหยังแหน่มีภาระอีหยังกลุ้มใจกับเรื่องอีหยังแหน่และถ้าเขาขาดตรงนี้ไปเขาจะกลายเป็นคนที่อยากให้แต่คนอื่นเข้าใจเขาอยากให้แต่คนอื่นฮักเขา ถ้ามื้อนี้เฮามีเงินมีทองหลายๆแล้วเฮาเอาให้ลูกถ้าลูกคิดบ่เป็นแค่เขาเซ็นแก๊กเดียวเท่านั้นทุกอย่างก็จบแม่นแต่มีสิ่งหนึ่งสิอยู่ในตัวลูกเฮาตลอดไปนั่นก็คือคำบอกคำสอนสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเฮากับลูกสิอยู่ในจิตใจอยู่ในจิตใต้สำนึกของลูกเฮาตลอดไปบ่ว่าเฮาสิจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามค่ะพี่แฮมบ่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเซาเฮ็ดงานแล้วมากอดมาอยู่นำลูกเด้ค่ะแต่ให้ทุกคนรู้จักแบ่งเวลาให้กับคนที่เฮาฮักโทรมาหาเขามาเว้ามาจามาหยอกมาล้อมาสร้างสายสัมพันธ์กับเขาให้มันเป็นความทรงจำที่ดีให้มันเป็นความอบอุ่นในครอบครัวเฮาน่ะค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เงินหลายๆก็บ่สามารถซื้อความรักได้ค่ะฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แฮมนำแหน่เด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ